แล้ววิ่งมาดึงสลักมาโดนกดใส่มาแบบนี้ไม่ดีครับคิกคามูคาวนับวิรอแล้วใส่ไป
โอ้
เรียบร้อยฮะ
กี้เขาขึ้นไปด้านบนแล้วค่ะ
โอ้โห ฟอร์ม the future ครับไหลเข้ามาถล่มครับใส่ เจ เอ็น ตรงนี้ครับต้องดูว่าจะได้หรือเปล่าแล้วอุ้ยยังไม่ยิงแล้วสเปซใส่มาตรงนี้ยังไงครับแล้ว เจ เอ็น แต่น้องทางของดีเฟนไปเหมือนกันแล้วทีดี้ครับไปโดนน็อกโมโลตอฟครับเอ่อเตอร์เติลครับผม
แต้มซ้ำก่อนค่ะข้างในเหมือนมีความพยายามอยากจะไปชุบเพื่อนอยู่เหมือนกันนะสำหรับฟอร์มเดอะฟิลเตอร์แล้วด้านหลังพยายามชาร์จเข้ามาเจ
โอ้โห
เอ็น ไปเก็บวาคารินแล้วซ้ำต่อทันที นันดูไปได้ เจ เอ็น มาแล้วโอ้โหเสียคิวไปเหมือนกันกับทางฝั่งของที่วายดียาไปเก็บทางของนันดูน็อกไปอีกหนึ่งคน
เอาครับแล้วเตอร์เติลครับซ้ำนานดูออกจากเกมไปตรงนี้เตอร์เติลโดน trade น็อกมาเหมือนกันจากทีดี้ครับแล้วซ้ำทางด้านของเตอร์เติลออกจากเกมไปแมวครับซ้ำกดแมวออกจากเกมไปไล่เข้ามาแล้วโดนยิงสเปซใส่มาเอ็กซ์ตรีมตัดน็อกไปได้หนึ่งและ double knock เลยครับโอ้เป็นโนอาด้าและ conaxy นั่นเองครับและเป็นนี่ครับ eaddy ครับไปซ้ำซอยเมดออกจากเกมไปและโดน trade kill ออกไปสองครับ
โอ้
conaxy และโนอาด้าครับ โอ้ไม่ดีแล้วครับสำหรับ eaddy ครับตรงนี้ครับ timing จะเสียหรือเปล่าแล้วไหลมาแบบนี้สเปซใส่น็อกไปหนึ่ง eaddy เก็บสองและส่งหน้าของแอสตาครับจบไปในอันดับที่สิบหก
อุ้ย คุมภัยอยู่แล้วตรงนั้นซีวันมอยไปตัดทางของฮาร์ปออกไปแล้วคอรี่ไปซ้ำทางเจนฟอร์สตัวเกมไปเรียบร้อยแล้วแฟดครับเก็บทางของซีเจได้คิวมาแล้วซีวันมอยไปได้ครับอีกหนึ่งคิว
เทรเกมมิ่งครับค่อยๆขยับเข้ามาแล้วไม่เห็นดียาตรงนี้เป็นอินไซด์ครับยิงใส่เข้าไปเลยครับด้วย
อ่า
เอส แอล อาร์ ครับล่วงคามอเตอร์ไซค์ครับสำหรับแฟดครับแล้วเป็นซีวันมอยครับมายิงสเปซใส่เหมือนกันครับโอ้วานโนติก้าโดนน็อกไปซ้ำออกจากเกมทันทีกำ grenade ลูกนี้โยนไปย้อยย้อยยังไงครับด้านหลัง
โอ้ย
แล้วโดนไปครับไปซ้ำแฟดออกจากเกมไปหนูลินเจ็บบานานาเหมือนกันต้องลงมาปั๊มยากันไปก่อน
ต่อแต่ว่าโดนต่อเช่นเดียวกันกับเป็นทางของเกมโฮมนะก็อตนิวเข้ามาเก็บปูชิวออกไปแล้วคิวมูคาวไปเก็บทางของซัมติงเอล
โอ้ฟิลลี่เพื่อนแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วไปก็อตนิวครับตัดน็อกมาเป็นอินไซด์เหมือนกันครับ trade น็อกกันไปคนละหนึ่งตรงนี้ครับโลนอนไหลมา ต่อโลนอนโลนอนสะบัดใส่ไปแล้วเรียบร้อยครับโดน trade น็อกไปสำหรับคอรี่ครับแล้วไปก็อตนิวครับไปยิงสเปซใส่คิกข้ามุขาวน็อกไปเหมือนกันและเหลือแค่คนเดียวโลนอนสุดท้ายไปเกมโฮมอีสปอร์ตครับไหลเข้ามาจะเฮ้ยหมวกโผล่โอ้โหแล้วเห็นพอดีครับสะบัดใส่ไปซี่โครงแตกครับสำหรับบราซิลแล้วโดนซ้ำออกจากเกมไปโดยโลนอน
โอ้ คิวมูขาวขึ้นมาแล้วเห็นไปก่อนแล้วล็อกเป้าได้ก่อนฮะซ้ำต่อทันทีไฮสกิน็อกไปอ้าวแล้วโดนสวนกลับมาเหมือนกันจากทางของหนูดีเนี่ยยิงมาแจมตรงนี้ซ้ำได้แต้มจากไฮสกิไปเรียบร้อยแล้วค่ะกิวมูขาว
จับใส่ตูบางมาตรงนี้คิกฮามุคาวไปยิงสเปซใส่ซิกวันไปเหมือนกันและจะซ้ำออกจากเกมนี้ไปเลยนะครับผม
แล้วด้านหน้าโอ้โหเรียบร้อยเลยค่ะทางของซิรัสอีสปอร์ตจบไปเป็นอันดับที่สิบโดนปิดงานไปโดยฟิวรี่
แล้วแฟลชครับตัดน้องมาเป็นทางด้านของ conaxy ครับโนด้า trade น้องมาได้เป็นนูลินเอาครับเดินหน้าต่อเนื่องเลยหรือเปล่าครับแล้วแฟดปั๊มยาขึ้นมาที่เรียบร้อยตรงนี้เดินหน้ามาเรียบร้อยโดน trade น้องไปสำหรับโนด้าแต่ว่าเป็น eaddy ครับมารอซ้อนอยู่แล้วครับส่งทางด้านของเดเทลเกมมิ่งจบอันดับที่เก้าไป
แล้วรออยู่ฮะฟาดค่ะที่จะเข้ามาแล้วตรงนี้คือสโกมาสุริยายิงใส่ไปด้านหลังฮะ โซฟิยายังคงรอมุมนี้แล้วเอาวิ่งผ่านมาแบบนี้ไม่สวยอะโดนยิงต่อแล้วน็อกไปทันทีเทอร์เทิลค่ะแล้วโซฟิยาบอกขึ้นสโคปมารอต่อดิยานดิยานจะโดนหรือเปล่าในมุมนั้นหรือว่าจะซ้ำก่อน ขอต่อก่อนแล้วโดนยิงสวนกลับมาโซฟิยาเลือดเหลือหนึ่งเท่านั้นโอ้โหแล้วข้างหลังโซนบีบมาต้องวิ่งออกมาต่อฮะ
อุ้ย โนด้าครับไปซ้ำหน้าของโลกี้ครับฝัดไปตัดน็อกเลวิสมาได้เหมือนกันชุกซี่ตัดน็อกก็อตนิวไปครับโลนอนตัดน็อกท่านของก็อตแมวไปเหมือนกันแล้วฝัดไปซ้ำเลวิสเอาเกมไปดียาตัดน็อกมาเป็นฝัดเช่นเดียวกันครับ trade กันไปตรงนี้ครับแต่ว่ายิงอยู่นอก blue zone สุดท้ายครับเป็นทางด้านของโซฟิยาปิดงานเลยครับดีวายสปอร์ตจบอันดับที่แปดไปเต็มๆครับคิกข้าวมุคาวโดนตัดน็อกไปด้วย
โอ้
เอ ดับเบิลยู เอ็ม นี่ไหลมาครับก็อตแมวก็อตแมวไหลเข้ามาปรับ red dot มายังไงต่อไปโลนอนค่อยๆยิงคอใส่ไปตะเบะไปหนึ่งทีหา eaddy ยังไงครับผมโลนอนลงเนินต่ำมาก็อตแมวไหลขึ้นมาแบบนี้สเปซใส่ไปหายเลยโนด้าตัดน็อกทางด้านของจุซี่ไปเหมือนกันแล้วโลนอนตัดน็อกมาเป็นก็อตแมวเลยครับผม
จะได้หรือไม่ได้แล้วตรงนี้โผล่มาบอกขอซ้ำไปก่อนได้แต้มจากกิกมูคาวแล้วด้านหน้าเป็นโรนันเก็บมาเป็นโมโลทอฟโยนออกไปจังหวะนี้แล้วโรนันบอกว่ายังไงฮะอ้อมขวาขึ้นมาช้าตรงนี้ยกสโคปมาแล้วยิงต่อโอ้โหเยอะเหลือสิบสองฮะทำได้เป็นสิบสองเหมือนกันแล้วสุดท้ายโรนันไปโดนปิดโดย
เหมือน เห็นนะ
eaddy ฮะจบไปเป็นอันดับที่ห้าค่ะฟิวรี่
เนสเอไหลมารวมคู่กับบอดบาสมาอย่างนี้นอนหลบมาก่อน drop shot มาหนึ่งจังหวะแล้วเป็นโนด้าครับยิงสเปซใส่ไปเนสเอหายเลยแล้วโดนโมโลตอฟใส่มาเหมือนกันตรงนี้ก็อตแมวครับก็โดดลงมาก่อนเนินต่ำเลยครับผม ออกมาเป็น eaddy โนด้าอยู่เนินต่ำอยู่ยิงสเปซใส่มาโนด้า trade น้องไปทางด้านของไซจีแล้วจะซ้ำครับจะซ้ำเอาคะแนนก่อนเลยหรือเปล่าตรงนี้ยิงสเปซใส่สเปซใส่มาลงมาด้านล่างหนึ่งรอบครับแล้วนี่ครับบอดบาร์ครับไปซ้ำ eaddy ครับออกจากเกมไปโนด้าตัดเอาทางด้านของไซจีออกจากเกมเช่นเดียวกัน
เราซ้ำไปแล้วบอดบัส
ซี เจ สิบแปด ยิงสเปซใส่โนด้าสุดท้ายเป็น ซี เจ สิบแปด ตลบหลังมาครับ
โอ้
buriram united อีสปอร์ตจบอันดับที่สามไป airdrop ตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วไหลลงมาบอดบาร์โดยยิงสเปซใส่จาก ซี เจสิบแปด
อ้าว
เป็นการสุดท้ายเป็น ซี เจ สิบแปด double kill และเป็น เอ็ม วี พี ครับผม Archangel Predator แปด kill แล้วมากระจุกกันอยู่รูนี้ เอ็ม สอง สี่ เก้า พี ไฟใส่ไป trade น็อกกันไปคนละหนึ่งครับสำหรับอาคารินรวมถึงเตอร์เติลครับผม เจ เอ็น ครับไหลมา J ไหลมาใน smoke ยิงใส่ไปเรียบร้อยครับตัดน็อกทางของแนนดูไปเหมือนกันและเทอร์เทิลโดนซ้ำไปโดยหน้าของทีดี้ครับ
ใช่ฮะ ทีดีซ้ำไปสองดียานเทอร์เทอร์ออกไปแล้วอวคารินโดนทางของเจเดนซ้ำต่อไปแล้วเจเอ็นนะตอนนี้ไปได้ทางของทีดีตามมาต่อค่ะสุดท้ายเป็น
อุ้ยอะไรกันเดี๋ยวไม่ได้ยิงนะฮะฟาร์มมาทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ไหลมาวาโนติก้ายังไงต่อไปและสุดท้ายเป็นก็อตนิวไปปิดงานลิงซี่จะเกมไปแอสตราจบอันดับที่สิบห้าไปตรงนี้ครับตามมายิงใส่เลยครับปูชิวบอกจัดให้ส่งโลนอนกลับบ้านไปครับฟิลลี่จบอันดับที่สี่ไปยังไม่ได้ตรงนี้เดินหน้าเขาทำมาต่อเนื่องไป
เอา โอ้
conaxy สามหน้าของฟาเราจะเกมไปก่อนสุดท้ายเป็นเนฟอร์ฮอลไปเก็บสามแล้วหน้าของเมจิกอีสปอร์ตจบอันดับที่สามไปได้เหมือนกัน
แต่ว่าเหลือสองคนเนี่ยสำหรับทางของแบทเทิลดีน่าอีลิทนะครับบุรีรัมย์ต้องเข้ามาสวนต่อมือที่สามจะชิงสำเร็จหรือเปล่าแล้วข้างหน้านั้นการยิงใส่ไพ่น็อกไปหนึ่งเรียบร้อยฮะนอยหน้าน็อกทางของเนฟเฟอร์ฮอลแล้วซ้ำต่อทันทีเหลือแค่คนสุดท้ายเท่านั้นค่ะนั่นก็คือทางของโลกี้โลกี้หลังต้นไม้ต้นนี้ conaxy เข้าไปหวังว่าจะชาร์จแล้วโอ้โหบอกมีอารมณ์ปั๊มพันแพนเดต
โอ้โหเอาครับโลกี้บอกว่านอนใน
เออ
smoke กันก่อนตรงนี้เฮ้ยบีนเพื่อน conaxy เพื่อนหลังต้นไม้เพื่อน
คือมันติดกันเลยนะคะตรงนั้นเลยจังหวะนี้แล้วนอนอยู่สโมกกลางมา
เฮ้ย เช็คหน่อย
สโมกกลางซ้ายมือโอ้โห
เฮ้ยนอกโซนโอเคอยู่นอกโซนตรงนี้ยังไงต่อพันแบนเดตสู้กับวงครับสำหรับโลกี้คนเดียวไม่น่าจะไหวครับเบรกแดนมาใส่สบายใส่เฮ้ยเราไปสองก็อตนิวเพื่อนแล้วสุดท้ายไม่ไหวจริงๆครับเป็นคาเมาครับมาปิดงานครับผมวิกทิมไลท์ครับหก kill เอาครับเซเบนัสอีสปอร์ตครับค่อนข้างมีปัญหารวมถึงแอสตราเหมือนกันตรงนี้มือที่สามไหลเข้ามา yoshiminburi แต่น็อกเอสซีไปยังไงต่อฝัดยิงคอใส่มาเกือบตายไปลิงซี่แต่น็อกไฮซากิไปอีกหนึ่งคนแล้วฝัดครับสุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านของซิกุวันครับแต่ทางด้านของแอสตราออกไปในอันดับที่หกเลย
ใช่ค่ะแล้วฝันเมื่อกี้ไปตัดหน้าห้องของเจนกุลอฟด้วยค่ะ
อ่ะก็จะทางด้านของตองเคตองเคตัดไปได้อีกหนึ่งน็อกตรงนี้ไงต่อไปแล้วเป็นดีอาร์ยิงสเปซใส่บอยบอสชีเหมือนกันครับผมและยิงสเปซใส่มาช็อตนี้เดินหน้าต่อเนื่องกันมาดียานครับผม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็ดเอ่อเมื่อกี้ eaddy โดนตัดไปแล้วด้วยกำลังหลักเลยนะคะแล้วก็มีการตัดออกไปเป็นอันดับที่สิบสี่จบไปแล้วค่ะแล้วดีวายตามต่อเลยเอาสิครับจบอันดับที่สิบสาม
อ่า นี่ฮะ เฮ้ย แล้วเผามาพีไฟไปหนึ่งนัดแล้วสเปรย์ใส่ไปตรงนี้จังหวะแรกหลังวัวหลังวัวไปอินไซด์กระสุนหมดเรามาก่อนตรงนี้
ปูชิวบอกขอดูในบ้านนะโรนอนนั่งอยู่บนนั้นแล้วโดนยิงโดนน็อกต่อสองน็อกไปซ้ำต่อซ้ำต่อได้โรนอนแล้วตอนนี้เหลือแค่สองคนเท่านั้นนะสำหรับทางฝั่งของฟิวรี่
เอ้ย
ตัวเจเจอาร์โดนคิล่าเอาเนตเก็บไปค่ะแล้วปู่ชิวน็อกออกมาเหมือนกันจุกซี่ฮะ
โอ้โห
headshot ใส่ปู่อ่ะ
ออกมาแบบนี้ครับกีคามุคาวจะแกรเนตใส่ก่อนเลยหรือเปล่า
โอ
แล้ววิ่ง้มาดึงสลักมาโดนกดใส่มาแบบนี้ไม่ดีครับคิคามุคาวนับวิรอแล้วใส่ไป เรียบร้อยฮะสุดท้ายครับ Buriram united Esports ครับจบในอันดับที่แปดไปครับตรงนี้สิบห้าคะแนนเท่านั้นครับและคิล่าตัดน้องมาเป็นชนะของชิบิลิสครับผมและ เจ เค ตัดน้องมาเป็น เอ็น บี เค เหมือนกันเอาครับลองเคไหลมาอยู่เนินต่ำตรงนี้ครับเพื่อจะเช็คกันก่อนไหลออกซ้ายไปสำหรับเอ็กซ์สเตเดียมไหลมาสองไหลมาสามตรงนี้ยิงสเปรย์เพื่อจะซ้ำขึ้นมาแบบนี้สเปรย์ต่อยสเปรย์ใส่หนึ่งชุดมาสุดท้ายไม่ไหวครับ เจ เค ไปปิดงานลองเคเกไปดิวิชั่นเอ็กเกมมิ่งจบอันดับที่ห้าไปเลยครับผมใช่ครับเรามาเชียร์ทีมไทยกันก่อนครับตองเคยิงสเปรย์ใส่มาช็อตนี้ยังไงต่อไปฮองวูครับเกือบตายเหมือนกันแล้วไปยิงสเปรย์ใส่มาโดนตัวหลังกับบอสชีบอกหงายขมำไป
แต่ไม่ได้ระวังบนเนี่ยตองเคโดนยิงใส่ฟรีๆแล้วตรงนี้ตองเคโดนน็อกไปแล้วเก็บซ้ำด้วยมิวยูทันทีเข้ามาช้าแบบนี้เอ็กเซเดียมฮะจะรู้ตัวหรือเปล่าวะคนในบ้านน่าจะรู้กันหมดแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ และสุรบีครับไปชูทางด้านของบอชีมาได้สุรบียิงสเปซใส่ไปฮองวูโดนตัดน็อกไปหนึ่งแล้วสุรบีตัดน็อกไปสองน็อกไป
เอ้ย
เจ เค อีกหนึ่งเลยครับผมโอเมจิสปอร์ตยังอยู่ในเกมตรงนี้ครับและในบ้านเนี่ยเป็นทางด้านของวิทิมไลฟ์ครับแล้วดูครับวาระครับไหลมามีโอยูตะเบะไม่พักตรงนี้ไหลขึ้นมายิงสเปซใส่ไปบอสชีโดนตัดน็อกอีกหนึ่งรอบแล้วโดนซับเกมไปกันก่อนเลยครับผม
แล้ว ดูระบีบอกรอนะคะมิวยูรอเช่นเดียวกันค่ะวงบีบเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยต้องบีบเข้ามาแล้วล่ะ แล้วตรงนี้ชัดยิงใส่เข้าไปสบีดน็อกไปเรียบร้อยแล้วมิวยูซ้ำต่อทันทีค่ะได้แต้มไปเหลือคนสุดท้ายตรงนี้เป็นวาลักซ์
ครับผมแล้ววาลากระโดดเข้ามาแบบนี้ยิงสเปซใส่ไปขามาโดนตัดน็อกไปหนึ่งคนเอาแล้วข้ามาโดนซับเกมไปแล้วแหม่ไปน็อกไปตายบูโซครับผมแหม่แล้วฮองวูคานมาแบบนี้ยังไงต่อครับวงมันบีบครับจุดศูนย์กลางยิงสเปซใส่ไปก่อนแล้วซีวันมอยอยู่ในห้องน้ำวงมันบีบบนและล่างปั๊มยาปั๊มยายังไงและซีวันมอยโดนมิโอยูบอกว่าปั๊มยาสุดท้ายมาเป็นเอ็กซ์สเตเดียมห้าสิบเอ็ดคิว
เออ โอ้โห สุดท้าย โอ้โห